ในที่สุดพระเอกก็เป็นฝ่ายแพ้ พอถึงแต้มที่ 18 ทีไรก็ไปต่อไม่ได้ทุกที เหมือนที่โค้ชว่าไม่มีผิด ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ตั้งแต่จินอี้เข้าร่วมทีม ประธานเจียประทับใจในการเล่นของจินอี้ จึงให้นางเอกไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเขาโดยเร็วที่สุด พระเอกกำลังเก็บลูกขนไก่ที่กระจัดกระจายไปทั่วอยู่คนเดียว นางเอกยื่นพลาสเตอร์ยาให้ปิดแผลที่เข่า ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงมีพลาสเตอร์ยาติดตัวตลอดเวลา คราวก่อนที่เคยถามว่าทำงานหรือยัง ที่แท้ก็เป็นนักกีฬาแบดมินตันนี่เอง เขาเริ่มตีแบดตั้งแต่อายุ 12 ปัจจุบันอายุ 22 ปี ยังไม่เคยสร้างผลงานใหญ่เลยสักครั้ง จึงอยากให้กำลังใจว่าเขาเป็นคนมีฝีมือ หากคงที่สักนิดน่าจะเอาชนะจินอี้ได้ พระเอกไม่พอใจ เตะกล่องใส่ลูกขนไก่จะเดินออกจากสนาม นางเอกบอกเธอจะไปเอง แล้ววางขวดน้ำที่พื้น ให้ดื่มรวดเดียวหมด จะช่วยให้เรื่องอัดอั้นในใจหายไป เขาหยิบน้ำมาดื่ม แล้วก็รู้สึกดีอย่างเธอว่าจริงๆ นางเอกเป็นคนรักสัตว์ โดยเฉพาะสุนัข แต่ทุกวันก็มักจะยุ่งจนไม่มีเวลา จึงทำได้แค่แวะไปที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง เพื่อให้อาหารและเล่นกับพวกมัน มีคนมาขอเซ้งร้านขายวิกของอันฉง พระเอกหยิบนามบัตรของคนติดต่อทิ้งไป เพราะรู้ว่าเขาไม่ขายแน่ๆ เดิมทีอันฉงเป็นช่างขึ้นเอ็นไม้แบตให้ทีมชาติ แต่กลับมาเปิดร้านขายวิก อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็ง เพื่อรอถงลู่ภรรยา ซึ่งเป็นแม่ของพระเอกที่หนีหายจากบ้านไป ตั้งใจว่าจะไม่ย้ายไปไหนจนกว่าเธอจะกลับมา โค้ชเรียกพระเอกมาบอกว่าการแข่งขันแมตช์หน้าเขาได้เป็นแค่ตัวสำรอง พระเอกรู้อยู่แล้วจึงไม่อยากจะสนใจ โค้ชเตือนว่าปีนี้เขาอายุ 22 ยังไม่มีผลงานสักครั้ง ปีหน้าก็จะหมดสัญญาแล้ว หากเข้าร่วมการทดสอบแล้วได้อันดับรั้งท้าย ก็ต้องถูกคัดออก เด็กที่รับมาใหม่คราวนี้มีทักษะดี ไม่แพ้เขากับจินอี้ ดังนั้นหากยังเอ้อระเหยลอยชายแบบนี้ ก็เอาไปคิดดูเองก็แล้วกัน แม้ว่าประธานเจียจะชื่นชมจินอี้ แต่สำหรับนางเอกแล้วเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่มีศักยภาพที่จะเข้าร่วมโครงการ Underdog จึงกลับมาที่สโมสรเพื่อหาพระเอก เห็นเขากำลังสอนเด็กรุ่นน้องอยู่ก็เข้ามาคุย พระเอกรู้ดีว่าสำหรับนักกีฬาแล้ว การมีรุ่นน้องใหม่ๆเข้ามาคือความท้าทาย เพื่อแข่งกันว่าใครจะได้เป็นตัวแทนลงสนาม 2 ปีมานี้สถิติของเขาคือแพ้รวด 21 นัด แต่ก็ยังมีความหวังว่าจะได้ลงสนามเพื่อจะชนะสักครั้ง นางเอกกลับไปหาอเล็กเพื่อถามความเห็นเกี่ยวกับจินอี้ ซึ่งมีผลงานโดดเด่นเกินกว่าจะเป็น underdog แต่การที่เขาไม่ได้เฉิดฉายในวงการ เพราะเรื่องบาดเจ็บคงไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด นางเอกรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคงมาจากนิสัยเจ้าอารมณ์ของเขานั่นเอง เธอยอมรับว่านักกีฬาแต่ละคนอาจมีปัญหาบ้าง แต่ต้องรู้ว่าปัญหานั้นอยู่ในความสามารถที่บริษัทจะควบคุมได้ไหม ความจริงแล้วจินอี้คือคนที่ประธานเจียเลือก แต่คนที่เธอตัดใจทิ้งไม่ได้ก็คือพระเอก นางเอกรวบรวมข้อมูลของจินอี้เสนอประธานเจีย และขอให้ยืดระยะเวลาสังเกตการออกไปก่อน แต่ประธานเจียกลัวจะโดนคนอื่นฉกไป จึงเร่งให้รีบทำสัญญา ในเมื่ออเล็กไม่ได้แนะนำใครอีก ก็ให้ร่างสัญญาได้เลย ประธานเกาฝ่ายขายชวนนางเอกมากินเลี้ยงต้อนรับไนท์ซึ่งถูกส่งไปประจำที่สิงคโปร์กลับมา เขาเกลี้ยกล่อมนางเอกอีกครั้งให้ย้ายไปทำงานที่แผนกของเขา โดยสัญญาว่าจะให้เป็นหัวหน้าแผนก แต่เธอก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ ไนท์เข้ามาคุยกับนางเอก ครั้งนี้เขากลับมาอยู่จีน2 เดือน จากนี้ได้ทำเรื่องย้ายไปประจำที่สิงคโปร์ถาวรแล้วโค้ชแนะนำสมาชิกใหม่ เจียงเฉิงหลินเข้าร่วมทีม หลังจากฝึกซ้อมเขาช่วยพระเอกเก็บลูกขนไก่และทำความสะอาดสนาม แต่พระเอกก็ปฏิเสธอย่างเย็นชา พวกจินอี้เล่นไพ่อยู่ในห้องพัก ระหว่างที่พระเอกนั่งไถโทรศัพท์ เธอก็ส่งข้อความว่าจะไปดูการซ้อมพรุ่งนี้ เขาคิดแผนได้อย่างหนึ่ง จึงท้าจินอี้เปิดไพ่เล็กใหญ่ คนแพ้ต้องเป็นเด็กเก็บลูก1 วัน ปรากฏว่าพระเอกชนะรุ่งขึ้นพระเอกจึงแซงทำเป็นตีลูกไม่ได้ จนลูกขนไก่เกลื่อนเต็มคอร์ต จินอี้ต้องเดินเก็บครึ่งค่อนวันจนไม่ได้ซ้อม พักเที่ยงนางเอกก็ยังไม่ได้เก็บภาพการซ้อมของจินอี้ จึงขอคุยกับพระเอก จนรู้ว่าจินอี้แพ้พนัน และเป็นพระเอกที่เป็นคนก่อกวน เพราะก่อนมานี่เธอส่งข้อความมาให้เขาในฐานะคนคุ้นเคย เพื่อช่วยอำนวยความสะดวก จึงขอให้เขาอย่าสร้างความวุ่นวายอีก นางเอกนำเครื่องทดสอบสมรรถภาพความไวของมือและเท้ามาทดสอบจินอี้ เธออยากให้พระเอกทดสอบบ้าง จึงทำทีเป็นขอนำไปทดสอบกับทุกคน แต่จินอี้ไม่อยากให้พระเอกได้ทดสอบ เมื่อถึงช่วงทดสอบ balance ของร่างกาย และการควบคุมกล้ามเนื้อ จินอี้ขอให้นางเอกช่วยทดสอบเขาด้วยตัวเอง ขณะทดสอบสายตาจินอี้ก็มองไปที่หน้าอกของเธอ พระเอกเลยตีลูกแบดใส่ จินอี้โมโหจึงเลิกทดสอบและเดินออกไปนางเอกตามไปตำหนิ เธอเห็นเขามีความสามารถและพยายามจะเอาชนะสุดฤทธิ์ในสนามแข่ง แต่ก็ต้องพยายามมองข้ามนิสัยเสียๆของเขา หากบริษัทต้องทำสัญญาระยะยาวกับนักกีฬา ก็ให้มั่นใจได้ว่าจะดันให้เป็นดาวรุ่งได้แน่นอน แต่หากนักกีฬาไม่สามารถอยู่กับผู้อื่น คอยทำให้คนอื่นลำบากอยู่แบบนี้ ตัวเขาเองจะกลายเป็นคนที่ลำบากที่สุดตอนนี้เขามีทางเลือก คือให้เธอได้รับข้อมูลการทดสอบของสมาชิกในทีมทั้งหมด ไม่เช่นนั้นเธอจะจากไป จินอี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากตกลง พระเอกจึงได้รับการทดสอบ ผลปรากฏว่าข้อมูลของเขาดีกว่าจินอี้ นางเอกดีใจที่มองคนไม่ผิด นางเอกต้องการฝึกโยโย่ให้เป็นคนที่ทำงานแทนเธอได้ในอนาคต ประธานเจียรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่สามารถรั้งเธอได้ เพราะได้ให้สัญญาไปแล้ว ตกค่ำจินอี้คอยหาเรื่องพระเอก เพราะคิดว่าเขากับนางเอกร่วมมือกันหักหน้าตนต่อหน้าคนอื่น จึงเทน้ำลงบนหัวเขา จินอี้เห็นพระเอกโกรธมากก็สะใจ ในขณะที่พระเอกต้องข่มกลั้นอารมณ์โกรธอย่างที่สุดไนท์เชิญนางเอกไปดินเนอร์ เธอแต่งชุดหวานโปรเซ็กซี่เล็กๆ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนไปใส่เสื้อกับกางเกงยีน ไนท์คุยกับนางเอกอย่างเปิดเผยว่ามองเธอมานาน และคิดว่าเธอก็คงรู้สึกดีกับเขาไม่น้อย จึงพูดอย่างตรงไปตรงมา ให้เธอไปอยู่ที่สิงคโปร์กับเขาในฐานะคนรัก นางเอกก็ชอบเขา แต่ยังไม่อยากแต่งงาน ไนท์จะอยู่ที่เซินเจิ้นอีก2 เดือน จึงยังไม่เร่งรัดเธอในเรื่องนี้ นางเอกพาหมิงอี่มามอบเสื้อและรองเท้าผ้าใบให้จินอี้ ที่การแข่งขันชิงแชมป์แบดมินตัน พระเอกกำลังนั่งดูการแข่งขัน หมิงอี่จำได้ว่าเขาคือคนที่มาหานางเอกที่ร้านกาแฟคราวก่อน นางเอกรู้ว่าพระเอกมีปมในใจที่ยังก้าวข้ามไปไม่ได้ จึงแนะนำให้หาทางแก้ปมนั้น เขาบอกทำได้ทุกอย่าง ทั้งปรึกษานักจิตวิทยา ปรับเทคนิคการเล่น เพิ่มเวลาซ้อม แต่สุดท้ายก็ยังต้องมานั่งม้าสำรอง จินอี้มองเห็นนางเอก พระเอกไม่อยากให้เขารังแกเธอ จึงแสร้งทำเป็นไม่สนใจนางเอก เฉิงหลินเฝ้าดูพระเอกคว้าแชมป์ตั้งแต่การแข่งขันรุ่นเยาวชน ดังนั้นจึงฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเข้าร่วมทีมนี้ แต่ทำไม2 ปีนี้พระเอกจึงไม่ก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่เป็นไอดอลของเขามาตลอด พระเอกตัดบทให้ไปวอร์มอัพเตรียมลงสนาม พระเอกตกอยู่ในห้วงความคิด คำพูดของนายเอกกับเฉิงหลินดังก้องอยู่ในหู เขาจำความพ่ายแพ้เมื่อ2 ปีก่อนได้ดี ตอนที่แม่ไม่ได้อยู่ดูเกมการแข่งขันจนจบ ก็จากไปโดยไม่บอกลานางเอกมาที่สโมสร เห็นจินอี้กำลังคุยเรื่องต่อสัญญากับต้นสังกัดเก่า ที่แท้เขานำรูปที่ใส่เสื้อสปอนเซอร์บริษัทนางเอกไปให้สังกัดเก่าดูเพื่อปั่นค่าตัว จากนั้นก็พูดโอ้อวด แถมดูถูกนางเอก พระเอกได้ยินจึงถีบจินอี้ตกน้ำด้วยความโกรธ นางเอกอยู่อีกฟากของสระจึงได้เห็นฉากนี้ จากนั้นก็มาคุยกับพระเอกว่าได้ดูคลิปการแข่งขันของเขากับจินอี้เมื่อ2 ปีก่อน พอถึงแต้มที่ 18 จู่ๆฟอร์มก็ตกไป ดังนั้นแต้ม 18-18 คือปมในใจที่คลายไม่ออก พระเอกบอกไม่มีเหตุผลอะไรมาก ก็แค่เขาฝีมือห่วยเท่านั้น พระเอกมองเหรียญเงินที่ได้จากการแข่งขันนัดสุดท้ายที่แม่จากไป ทิ้งเขาให้อยู่กับอันฉงซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง พระเอกอยากจะเลิกเล่นแบดและอยากจะย้ายออกไปจากที่นี่ เพราะไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าเขาคือลูกชายของอันฉง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีคนรังเกียจ อันฉงโมโหและเสียใจที่เขาดูถูกตัวเอง หากจะย้ายไปก็จะไม่ขัดขวางอีกแล้ว นางเอกซื้อของมาเยี่ยมแม่ หลังจากที่พ่อแม่หย่ากัน เธอก็อยู่กับแม่เพียง2 คน ส่วนพ่อไปมีครอบครัวใหม่ และมีลูกสาว1 คนคือเหลียงเถา สองพ่อลูกมาขอเงินนางเอก แม่รู้สึกสงสารลูกสาว จึงเตือนว่าอย่าแต่งงานมีลูก เพราะกลัวว่าจะเดินตามรอยเธอ ประธานเจียได้ข่าวว่าต้นสังกัดของจินอี้รู้เรื่องที่บริษัทจะดึงตัวเขามาเซ็นสัญญา ก็เสนอราคาสูง จึงตำหนินางเอกที่ทำให้ต้องเพิ่มงบสัญญา อีกอย่างได้บอกเรื่องนี้กับประธานใหญ่แล้ว ดังนั้นต้องเซ็นสัญญากับจินอี้ให้ได้ภายในอาทิตย์หน้านางเอกเห็นคลิปของเหลียงเถาที่เป็นเน็ตไอดอล เธอมักจะแอบเข้ามาในบ้านเพื่อถ่ายคลิป ก็โทรไปด่า อย่าหวังว่าจะได้เข้ามาในบ้านของเธออีก เพราะเธอได้เปลี่ยนรหัสผ่านที่ไม่มีทางเดาได้ เหลียงเถาเข้ามาเซลฟี่ที่บาร์ เจียงเจียวเจียวคิดว่าถูกเธอแอบถ่าย จึงขอมือถือมาลบภาพ แต่พอไปดูไม่มีภาพถ่ายตัวเองก็เสียฟอร์ม เหลียงเถาเห็นเขาขับรถหรูก็แซงบอกว่าหลังรถมีรอยข่วน เพื่อแอบถ่ายเซลฟี่กับรถ เขามั่นใจว่าเธอต้องถ่ายภาพตนเอง จึงจะบังคับให้ลบ แต่รปภ.มาไล่ให้ไปจอดที่อื่น เหลียงเถารีบเดินจากไป นางเอกยกขบวนนำเสื้อและรองเท้ามาที่สโมสรแบดมินตัน เพื่อทำสัญญากับจินอี้ เธอรู้ว่าเขาเป็นคนชอบอวดบารมี จึงบอกว่าตลอดสัญญาจะนำข้าวของมาแจกให้เพื่อนร่วมทีมในนามของเขา จินอี้ได้ฟังก็พอใจจึงยอมเซ็น นางเอกโทรรายงานประธานเจีย เขารู้สึกว่าเธอไม่พอใจที่จะร่วมงานกับจินอี้ แต่เธอก็พยายามจะไม่พูดถึง เพราะอย่างไรแล้วคนตัดสินใจก็คือเขา ส่วนเธอมีหน้าที่แค่เพียงทำตามก็เท่านั้น อีกด้านพระเอกบอกอันฉงว่าจะลาออกจากสโมสรและเลิกเล่นแบด แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลง ติดตามหวดรักเข้ากลางใจ EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ